全員。
ฮะเซนอิงโทจิ What the fuck What the fuck ว้าวว้าวว้าวทำไมถึงแอนิเมชันมันเปลี่ยน โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยดูท่านผู้ชมดูปากดิ แล้วนี่จะทำอะไร โอ้โหแถมดูแอนิเมชันโคตร smooth เลย โอ้ my god โดนอย่างเดียวเลย เออ
見立て通り大して強くねえ。
ไม่อะไม่อะข้าคิดว่าไอ้ผู้ชายคนนี้กำลังมีไก่อะไรอยู่แน่นอน ผมบอกเลย ผู้ชายคนนี้เขามีไก่เก็บไว้อยู่แน่นอน ผมคิดว่า Jujutsu Kaisen เป็นหนึ่งในเรื่องที่มีแอนิเมชันที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์แอนิเมะแล้วล่ะครับคุณผู้ชม แต่ว่ายังเทียบเชนซอแมนไม่ได้นะครับคุณผู้ชม แต่ว่าผมคิดว่าน่าจะมี some point น่าจะมีสักที่สักช่วงนะครับคุณผู้ชมที่ Jujutsu Kaisen จะก้าวข้ามเชนซอแมนขึ้นไป
何か
ระวังด้วยนะ ระวังด้วยนะ ระวังลื่นตกตึกด้วยนะไอ้แหลมไอ้แหลม
急いだ方がいいな。
ไอ้เรื่องเรื่องยิงยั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 งยิงยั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 งยิง โอ้ชูด โอ้ชูดจะเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อะไรเนี่ย What the hell What the heck is this อะไรเนี่ยนี่มันอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย Oh no Oh no อย่าบอกนะครับรู้สึกว่าไอ้ผู้ชายคนนี้จะแปลงร่าง งำ
全員。
ฮะ อย่าบอกนะครับรู้สึกว่าจะอัญเชิญโทจิมาในนี้ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ผมงงละเดี๋ยวผมงงละเดี๋ยวผมงงละเดี๋ยว What the hell โทจิจะกลับมา โทจิจะกลับมาในวันคาชิมิยาดิ Are you serious bro? Are you serious bro? โอ้โห โทจิกลับมานะครับคุณผู้ชมทุกคนตายของกันแน่นอนเลย ทุกคนตาย ทุกคนแตก ทุกคนตายเลย ในตอนนี้ยูจิมันก็มีไอ้แหลมตายแน่ ไอ้แหลมคนที่ตายแน่เลยผมบอกเลย โอ้ shoot What the fuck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  อย่าบอกนะครับคุณผู้ชมว่าไอ้นี่เก่งเท่ากับโทจิแล้ว ไม่ไม่ Are you serious?
いいよ、ばあちゃん。今までにない。
What the fuck man? Oh Jesus get down ไม่คิดได้แล้ววันนี้เรา What the hell get เออเอออืมอืมไอเอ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 อ เออเออเออนี่นี่เออนี่เออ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  ไม่ไม่ไอ้แหลมตายแน่เลยไอ้แหลมตายแน่เลยไอ้แหลมตายแน่ไม่ผมไม่อยากให้เขาตายตอนนี้นะเฮ้ยตอนแรกจะเริ่มจะต่อสู้อย่างเป็นรุ่นพี่โคตรจะดีเลยนะเฮ้ย ไม่ Are you serious bro? Are you serious bro? จะมาตายกันตอนนี้ Are you serious bro? แล้วไอ้นี่ก็คือย่าของโทจิ นี่ผ่านไปตั้ง13 ปีนี่เขายังไม่ตายเลยเนี่ย What the hell? Are you serious bro?
うん、今までにない。
และนี่มันเกิดอะไรขึ้น What the hell โกจูก็ไม่มีแล้ว แล้วใครจะรับมือโทจิได้ ใครจะรับมือโทจิได้ ผมบอกจริง มันจะมีใครรับมือโทจิได้ ผู้มีคำสาปผู้ใช้คุณใส่นี่ตายกันหมด ตายแล้วเนี่ยนาดกันหมดเลยนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ โอ้ my god แถมเกียร์ตัวก็ไม่มีแผนที่จะดูว่าโทจิจะมาด้วยนะครับคุณผู้ชม ถ้ากูเป็นไอเซนก็คงจะรู้เลยครับผู้ชมว่าโทจิกำลังจะมา แต่ว่านี่ไม่มีใครรู้เลยนะครับผู้ชมว่าโทจิจะมา โอ้โหตายละเรือลาดกันทันทีเลยนะครับผู้ชมตอนนี้ Are you serious bro? แล้วทำไมไม่มีเพลงนี้ออกมาแล้วทำไมยังมีเพลงนี้ออกมาว้าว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  Mappa